เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้ รวบรวมที่ผมได้สะสมนะครับ ก็ ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกที่ได้ผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดี และก็ที่สำคัญเป็นมีดที่ต้องเรียกว่านอกจากมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างที่จะดียิ่งกว่าก็คือในเรื่องของ ประสบการณ์นะครับ ต้องเรียกว่าแต่ละเล่มนั้น เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีพอสมควรนะ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายกัน เข้ามานั่งพูดคุยกันนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชม หรือว่าท่านเก่าๆนะครับ ก็ ก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ถือว่านะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือท่านใหม่นะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็นะครับหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับนะก็อย่าลืมมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะ อ่าก็จะได้ก็คือเวลาผมอัปโหลดชุด วิดีโอชุดใหม่ๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้ติดตามก็คืออย่างต่อเนื่องนะ อ่าก็ไม่อยากให้สูญเสียโอกาสนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายนะครับนะมีดของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิม หรือว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็พยายามที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับหลากหลายความเขาเรียกว่า หลากหลายของครูบาอาจารย์นะครับความหลากหลายของครูบาอาจารย์นะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็นะครับเราก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีนะท่านได้สร้างเอาไว้ก็คือมีหลายยุคหลายสมัยด้วยกันนะ แต่ท่านแบ่งออกเป็นก็เรียกว่าเป็นสามยุคใหญ่ๆด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าก็ท่านได้สร้างนะครับนะแล้วก็แบ่งนะครับเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็น สามยุคนะยุคต้นๆนี่ท่านก็ได้เริ่มสร้างเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับก็ตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์มาถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะ อ่า สองสี่ห้าศูนย์มาถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับจากสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึง อ่าสองสี่แปดศูนย์นั้นก็จะเป็นมีดยุคกลางนะจากสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่เก้าสี่อันนั้นก็จะเป็นมีดยุคปลายนะครับนะก็ เคยเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับใน หลายๆคลิปหลายๆวิดีโอเอาไว้นะแต่ก็อย่างไรอ่าอย่างอย่างไรก็ตามนะครับเราก็พยายามที่จะมาตอกย้ำ นะครับ ในเรื่องเขาเรียกว่าเดิมๆนะเพื่อที่จะให้ท่านได้เข้าใจและให้ท่านได้ ฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับนะตามความเป็นจริงแล้วนะครับในเรื่องของ ในส่วนของมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็จะไม่มีนะครับนะก็คืออะไรเยอะแยะเพียงแต่ว่าพวกเราก็ชอบไป พูดไปคุยให้มันเยอะว่ากันง่ายนะครับนะ แต่วันนี้นะครับหลักๆก็ที่จะ ที่ได้เข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับก็จะนำเอาเป็นมีดนะครับนะ ขนาดเล็กเป็นมีดขนาดปากกานะครับที่วางไว้ด้านหน้าจะมาให้ท่านได้ชมนะ หลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็จะเน้นมาให้ท่านชมนะ เอาความหลากหลายของมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้ชมนะ ให้ท่านได้ชมก่อนนะครับนะเพียงแต่ว่าชมแล้วนะครับนะมันติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับก็โทรเข้ามาได้ทุกๆวันนะผมเองก็เปิดสายทุกๆวันนั่นแหละนะครับนะ ที่วางหน้ากล้องนะครับจะเป็นมีด ด้ามไม้นะครับฝักงาเป็นมีดด้ามไม้เป็นมีด ด้ามงาฝักไม้นะครับแต่นี้แต่เล่มนี้จะเป็นงาแกะนะครับนะท้าวเวสสุวรรณนะ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะแล้วก็ที่วางไว้ก็จะเป็นมีดสาลิกาขนาดจิ๋วนะครับนะบน ตักหลวงพ่อนะครับนะก็จะเป็นมีดขนาดจิ๋วแล้วก็วันนี้จะมาเปิดเล่มนี้ให้ท่านได้ชมเป็นมีดปากกานะครับต้องเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูอีกเล่มหนึ่งนะ เป็นมีดยุคกลางนะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะ แล้วที่วางไว้ข้างล่างนะครับจะเป็นเสื้อยันนะเสื้อยันในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะนี่ก็ หลวงพ่อเดิมท่านได้ทำนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะครับให้กับศิษยานุศิษย์ก็คือในยุคนั้นสมัยนั้น เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับแล้วก็ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับนะก็ไม่รู้จะไปพึ่งพานะ ใครที่ไหนนอกจากที่จะวิ่งเข้าไปหา วิ่งเข้าวัดนะครับวิ่งเข้าวัดไปหาหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นพระที่มีความเมตตาค่อนข้างที่จะ หาที่ไหนแทบจะไม่ได้แล้วนะครับนะต้องต้องเรียนท่านอย่างนั้นจริงๆนะ เอาล่ะนะครับก็จะไม่ได้เกิดมากนะครับวันนี้นะก็ จะนำเอานะครับจะเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับจะมาให้ท่านได้ชมนะก็นี่นะครับขออนุญาตนะครับก็จะหยิบขึ้นมานี่นะครับนะเป็นถือว่า เป็นมีดที่นะครับนะมีความ อุดมสมบูรณ์นะครับนะมีความงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านี่ก็มาให้ท่านได้ชมนะครับก็ขออนุญาตก็จะซูมนะ เอกล้องจะดูจะเหมือนฟ้าๆหน่อยนะครับนะก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วดูแล้วก็มันมีตรงไหน อ่าไม่สมบูรณ์นะครับนะตรงไหนมันพอจะคอมเมนต์นะครับแล้วก็ สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปเกรงใจกันนะ อ่านี่นะครับก็จะเป็นนะผมว่าดูมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็รู้สึกว่านะครับ หน้ากล้องจะไม่ค่อยได้ สงสัยจะไม่ได้เช็ดนะครับนะนะประมาณนี้นะครับนะ อ่าก็มีหลายท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าเสียงนะครับวิดีโอจะเบานะอันนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอยู่ที่ไมค์นะครับอยู่ที่ไมค์เวลาผม พูดนี่ผมก็ว่าเร่งนะครับนะเร่งสูงสุดแล้วนะครับก็อยากให้เสียงดังที่สุดว่ากันง่ายนะครับก็พยายามเร่ง เร่งอยู่นะครับนะถ้าเกิดว่ามันมีตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับนะก็มาหน้าที่นี้ด้วยนะประมาณนี้นะครับนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของภายในเราก็มาชมในส่วนของภายนอกนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะ ก่อนเราจะไปดูในส่วนของภายในนะครับมาดูในส่วนของภายนอกนะครับนะให้ชัดๆก่อนนะ อย่างมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นมีดยุคกลางนะของหลวงพ่อเดิมเป็นมีดด้ามงาฝักงานะ เรียกว่านะครับนะ เป็น นอกจากที่จะก็เรียกว่านะทุกอย่างยัง ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับที่สำคัญนั้นก็จะมีความแข็งแรงนะ มีความแข็งแรงเรียกว่า มากๆเลยนะครับนะนี่ท่านลองดูนะครับนะส่วนของภายนอกถือว่า ยังอยู่ครบนะครับนะในส่วนของแหมก็ แหมไข่ปลาก็ยังก็ยังชัดนะครับยังชัดนะที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็เป็นแหมเจ็ดเก้านะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับก็ สำหรับท่านที่เคย อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับพูดถึงแหมเจ็ดเก้าก็พอจะทราบกันอยู่แล้วล่ะนะ อ่านะครับก็หมายถึงว่าลวดนะครับแหมที่ อ่าเขาเรียกว่าลวดที่รัดนะครับที่รัดฝักนะนี่นี่นะครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่นะ อันนี้จะเป็นแหมเก้านะครับนะ ข้างล่างสามเส้นแล้วก็เส้นที่สี่เส้นที่เป็นเส้นใหญ่นะครับข้างบนแล้วก็ห้าหกเจ็ดเส้นที่แปดเป็นเม็ดไข่ปลาแล้วก็เส้นที่เก้าบน เหนือไข่ปลานะครับนะอันนี้ก็ นะก็เป็นนั้นว่าท่านลองชมดูนะครับนะลองชมดูเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็โทรเข้ามานะครับนะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกก็โทรเข้ามาได้นะครับนะโทรเข้ามาได้เลยนะ อ่าก็เรียกว่า ในทุกๆคำถามนะครับก็คือ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นอยู่คำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับนะแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะอันนี้ก็เรียนไว้นะครับเรียนไว้อย่างนั้นเลยนะ เอาล่ะก็นะครับนะพอดูในส่วนของภายนอกเสร็จปั๊บเราก็จะมาดูในส่วนของภายในนะ มาดูในส่วนของภายในนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะให้ท่านได้ เห็นความชัดเจนนะครับเห็นความชัดเจนในเรื่องของผิวของเหล็กนะผิวของเหล็กนะครับนะ เนื้อในของเหล็กนะครับเกี่ยวกับพวก ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับและก็ความเป็นจริงนะเราต้องการที่จะ ขยายนะครับนะให้ท่านได้คือซูมให้ท่านได้เห็นความคมชัดลึกว่ากันง่ายนะครับนะ เพราะเราไม่มีอะไรที่จะมาต้องมา มาปิดบังกันนะ มีดแต่เล่มผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับจะไม่พูดนะแต่จะนำเรียกว่า สิ่งที่ผมมีอยู่นะจะให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับเพียงแต่ว่าท่านชมแล้วนะครับนั่นแหละครับก็อยู่ที่ท่านนะ ในทุกๆคำถามนะครับธรรมชาติมีคำตอบให้กับทุกท่านนะก็คงนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะครับนะ แต่ก็คือไม่อยากพูดแต่เมื่อพูดไปแล้วนี่ก็นะครับนะมันจะทำให้เขาเรียกว่า สมมติว่าผมพูดบอกว่าดีนะครับนะแต่ของไม่ดีนี่มันก็จะไปพูดไปทำไมนะก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าบางท่านก็เชื่อบางท่านก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนี้นะ อ่านี่นะครับนะขอขอผมจะขออนุญาตนะครับก็จะดึงนะ นะดึงออกมานี่นะครับนะให้ท่านได้ชมให้ดูนะครับ อพอดึงนะครับหน้าใบออกมาเสร็จนะครับเอ๊กล้องนี้จะฝ้าไปนิดหนึ่งนะครับนะ อ่านะ ดึงใบออกมาก็พยายามจะซูมนะครับให้ท่านได้ดูในส่วนของภายในของฝักนะ อ่านะครับนะเมื่อกี้ให้ดูในส่วนของภายนอกนะครับในข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านี่นะ อ่านี่นะครับก็มาให้ท่านดูให้ท่านได้ชมนะ อ่าหลักๆเลยหลักๆเลยนะครับนะในส่วนของงานะ อ่าฝักก็ งาค่อนข้างที่จะนะครับนะไม่ได้เก่าธรรมดาเก่าแล้วก็ฉ่ำนะ อ่าเป็นงาที่มีทั้งเก่าทั้งนะครับนะฉ่ำนี่นะก็สำหรับมีเล่มนี้นะ อ่านี่มาให้ท่านได้ดูอันนี้คือเป็นฝักนะครับนะเป็นฝักของงานะก็เรียกว่า อ่าลองชมดูนะครับนะผู้ที่จะบอกว่าใช่นะก็ ท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับนะถ้าผมบอกว่าใช่คนเดียวมันก็ มันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะก็ต้องให้เพื่อนบอกว่าใช่ด้วยประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับในส่วนของฝักเอาไว้ทีนี้ก็มาชมในส่วนของ อ่านี่นะครับนะมาชมในส่วนของใบมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับนะอ่าเริ่มต้นตั้งแต่ปลายของมีดเล่มนี้นะครับนะเฉพาะใบนี่ สองจุดห้า นะครับเฉพาะใบ สองจุดห้า มีดเล่มนี้นะ อ่ามีดเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นมีดยุคกลางกับที่สำคัญนั้นเป็นศิลปะนะก็คือของช่างฉิมนะครับนะเป็นการตอกลายน่องสิงนะ อ่าน่องสิงแบบนี้ก็เรียกว่าจะไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับนะ อ่าเรียกว่าเป็นน่องสิงที่มีความงดงามแล้วก็มีความ คมนะครับแล้วก็ชัดลึกนะสำหรับ มีดเล่มนี้นะครับนะก็ เรียกว่าเป็นที่เห็นไหมครับนะเป็นที่เรียกว่าเป็นที่ เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วเป็นที่ตื่นตาตื่นใจเนี่ยสำหรับมีดเล่มนี้นะ นะครับผมดูแล้วกล้องจะมีปัญหานะครับนะ จะฝ้านะครับนะกล้องจะฝ้าไม่เหมือนกับ ทุกๆวันนะครับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เช็ดนะครับนะไม่ได้เช็ดหน้ากล้องนี่นะ อ่านี่นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้เห็นนี่นะครับนะความ คมนะครับนะ อ่ากล้องจะ มีปัญหานิดหนึ่งนะครับนะความคมชัดลึกนะครับนะก็จะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่คือจะ หน้ากล้องจะฝ้านะครับนี่ก็ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับความ งดงามนะครับความงดงามของมีดเล่มนี้นะ อันนี้ผมพยายามจะ เลื่อนนะครับนะให้ถูกมุมให้ท่านได้เห็นความ อาคมนะครับชัดลึกนะที่ท่านเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นคราบไคลนะครับนะเป็นคราบไคลที่ ซึมจากภายในนะครับสู่ภายนอกนะครับก็คือซึมออกมาจากเหล็กภายในนั่นแหละนะ แต่มองด้วยตาเปล่านะครับนะ ดูของจริงแล้วมีดเล่มนี้จะจะงดงามนะครับนะ ใบจะสะอาดสะอ้านนะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะ จะไม่ได้มาเลอะเทอะเปอะปะนะครับนะเป็นมีดที่ ผ่านการใช้งานนะครับมาจาก มือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะก็จะ เขาใช้แล้วเขาจะมีการดูแลรักษานะครับนะก็คือเป็นอย่างดีนะ อ่านี่สำหรับ มีดเล่มนี้นะครับก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ อ่านี่นะ อ่านะครับ นี่เรียกว่า เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วย คราบไคลนะครับเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะ สำหรับมีดเล่มนี้นะครับ พยายามจะหามุมนะครับนะหามุมให้ท่านได้ เห็นความ ความเก่านะ แสงนะครับนะแสงนี่แล้วก็ นี่ให้ท่านได้ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูนี่เป็นนะ กล้องอาจจะผมว่ามีปัญหาแน่ๆนะครับวันนี้นะกล้องนะ อ่านะครับแล้วก็เป็นอันว่านะครับก็ ถ้าท่านดูแล้วท่านมีข้อสงสัยนะครับนะตรงไหนอย่างไรก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนี่แหละ นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะ อ่านี่ครับก็พยายามจะปรับแสงให้ท่านได้ เห็นนะครับให้ชัดที่สุดให้ดูดีที่สุดนะครับนะแต่ผมเรียนท่านตรงๆว่ามีดเล่มนี้ ถ้าดูตัวจริงนะครับนะถ้าดูของจริงแล้วงดงามมากนะครับนะมีความอุดมสมบูรณ์ไป ทั้งเล่มเลยนะครับทั้งเล่มเลยนี่นะ อ่าเป็นศิลปะการตอกลายก็จะเป็นของช่างฉิมนะครับนะพูดถึงช่างฉิมก็เป็นช่างที่ เบอร์ต้นๆนะครับนะของวัดหนองโพหรือของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับก็เนื่องจากว่าเป็นช่างที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกได้คัดสรรเอาไว้นะ ก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นที่เป็นช่างยุคกลางที่เข้ามาตีมีดให้กับหลวงพ่อเดิมก็หลวงพ่อเดิมเป็นผู้คัดสรรเอาไว้นะครับนะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะครับไปช่างสอนแล้วก็ช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างถมอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหลายๆช่างนะครับที่ ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านมานะครับแต่ว่าเบอร์ต้นๆเบอร์ที่โดดเด่นที่สุดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะ อ่าโดยเฉพาะจะเป็นช่าง ฉิมหรือว่าช่างสอนนี่แหละนะครับนะก็จะเป็นช่างที่ ตีมีดสร้างมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานะ อ่าก็มี เท่าที่นะครับที่ได้ทราบจริงๆแล้วเนี่ยก็ ที่มีเป็นที่ยอมรับจริงๆนะครับนะก็คือสองช่างนี่เรียกว่า เป็นช่างที่มีฝีมือนะครับนะนอกจากเป็นผู้ที่มีฝีมือที่ดีแล้วก็ยังเป็นผู้ที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะครับนะ อ่าก็ไม่ใช่ว่ามีฝีมือธรรมดานะอย่างเดียวนะเป็นคนดีด้วยนะครับเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพด้วยประมาณนี้ นะ อ่านี่เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะแล้วก็นะครับพอดูในส่วนของใบเสร็จปั๊บก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะ อ่ากันของมีดนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญไม่ได้ อ่าต่างกับที่อื่นเลยนะครับนี่กันนะครับที่รัดด้วยแหมนี่นะนะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่ากันนี่ก็เป็นจุดที่ได้รวบรวมนะครับและก็มวลสารทั้งหมดนะ บรรจุเข้าไปไว้นะครับข้างในเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะ เมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ อ่านะครับปิดด้วยข้างนี่นะครับนะกล้องจะฝ้านะครับกล้องจะมีปัญหานิดหนึ่งนะ เออนะครับนี่นะ อ่ามองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะ ปิดด้วยข้างนะครับนะเมื่อปิดด้วยข้างก็นี่นะครับก็ถือว่าเป็นจบนะครับนะ อ่าก็จะทำการปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับนะ อ่าทีนี้พอดูในส่วนของนะครับกันเสร็จปั๊บก็มาดูในส่วนของด้ามนะ นะนี่นะครับด้ามก็เรียกว่านะ งานะครับเป็นงาเดิมๆนะครับนะสภาพของงาเป็นงาที่นะครับนะก็ มีความฉ่ำนะ ก็จะออกสีน้ำตาลนะครับเข้มนิดนึงนะบางท่านก็ถามผมเข้ามาว่าทำไมงามันไม่สีขาวหรืออาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะ คืออย่างนี้นะครับเลือกพูดถึงงานะครับก็เป็น จุดที่ได้สัมผัสกับมือผู้คนนี่ก็คือค่อนข้างที่จะมากนะกว่า ส่วนอื่นๆเรียกว่าอย่างนั้นนะ อ่านะครับนะทีนี้เมื่อผ่านการใช้งานนะครับมาหลายสิบปีเรียกว่านะครับมีดเล่มนี้ก็เก้าสิบกว่าปีนะแปดสิบกว่าถึงเก้าสิบปีประมาณนี้นะ นี้ก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับนะของที่ได้ผ่านการเวลามาค่อนข้างที่จะยาวนานนะ เพราะนั้นสีต่างๆก็จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ จะเนื่องจากว่าคนเราเนี่ยการกินก็กินไม่เหมือนกันนะครับบางคนกินหวานบางคนกินเค็มบางคนกินเปรี้ยวนะเปรี้ยวหวานมันเค็มอย่างนี้เป็นต้นนะ ถูกสัมผัสบ่อยๆก็จะทำให้สีนะครับของงานี่ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนไปตามกาลเวลาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้เรื่องแปลกอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องการที่จะแจ้งให้ท่านได้ทราบนะ ให้ท่านได้ทราบว่านะครับนะลักษณะการเปลี่ยนนะครับหรือว่าสีสันอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เกิด ที่มาคือเป็นแบบที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะมีที่มาที่ไปนะแต่ให้มองว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของใช้นะ อ่าของใช้นะครับนะมันก็จะ เอ่อ จะให้มันคงเดิมจะให้มันเหมือนเดิมคงไม่ใช่นะครับยิ่งเก่ายิ่งผ่านกาลเวลาไปยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับนะอันนี้ก็เรียนเอาไว้เรียนเอาไว้อย่างนี้นะครับ เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็นะครับนะยี่สิบสามกับสามสิบเก้าวินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ สำหรับท่านใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะในแต่ละคลิปในที่โอนะครับที่ท่านได้รับชมมาหากท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ก็คือให้ เป็นที่รู้จักของผู้คนนั้นก็คือ มากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขาจรขาจายไปทั่วทุกที่ทุกคนทุกแห่งอยู่แล้วล่ะนะ แต่วันนี้เราก็ต้องการที่จะเข้ามาเขาเรียกว่านะครับ เชิดชูนะเข้ามาเชิดชูนะครับแล้วก็ เข้ามา ช่วยกันนะครับทำการ ยกย่องนะครับนะ ชื่อเสียงของหลวงพ่อนั้นนะครับให้ ยิ่งเขาเรียกว่า เป็นที่รู้จักของ ผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับนะ อ่าก็คือเราจะมาช่วยกันก็คือ ทนุบำรุงนะครับสิ่งที่ครูบาอาจารย์นะครับท่านได้สร้างเอาไว้นะ ให้อยู่กับแผ่นดินไทยเราตราบนานเท่านานเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะ อ่านะครับ อ่าหรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับท่านก็ติดตรงไหนมีปัญหาอย่างไรนะ คืออยากจะให้ติดตรงไหนนะครับให้ถามตรงนั้นนะ ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นได้เลยนะครับนะ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ